วานนี้เรา ได้คุยกับ หลวงพี่
อืม
ที่วัดป่าศรัทธารวม
ค่ะ
นะฮะตอนที่ท่านอยู่ที่วัดช่วงบ่ายๆ แปดกุมภาพันธ์วันเสาร์อะ คลิปนี้ท่านถ่าย
ท่านน่าจะเป็นคนแรกเลยที่ได้เจอกับคนร้ายที่จุดนี้
หลังจากไปปล้นอาวุธสงครามจากค่ายทหารมาแล้วขับ
ค่ะ
รถจี๊ปดัดแปลง
อืม
เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ท่านผบ.ทบ.บอก
ค่ะ
มาจอดที่วัดแล้วเอาปืนวางสี่จุด
เอ่อ ลงมาบรรจุกระสุนแล้วก็ปืนวางตามจุดต่างๆ
อพอมีชาวบ้านเสร็จจากงานบุญที่วัดจะออกทางหลังวัดก็ยิงยิงยิง
ค่ะ
ท่านก็เล่าให้ฟังหมดละว่าตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
อืม
แต่ว่ามันมีคำถามตามมาคุณอรัชพร
ค่ะ
คลิปนี้ท่านดูแล้วนะฮะ ไม่ต้องฉายซ้ำแล้วนะเราก็ดูไปเรื่อยๆเพราะว่าเห็นกันละ มีคำถามตามมาว่า พระรูปนี้ พระวัดป่าศรัทธารวมที่ท่านเห็นคนร้ายแล้วพยายามบอกชาวบ้านว่าเอออย่าไปโยมอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปแต่ก็มีคน ที่บอกกันไม่ทันก็ถูกยิงเสียชีวิตไปหลายศพเนี่ย
ค่ะ
ท่านไม่กลัว
อืม
หรือทำไมท่านไม่ถูกยิง
อา
แล้วคนร้ายมันเห็นท่านไหม
เออ เพราะว่าท่านถือคลิปถ่ายแบบเนี้ย ถือมือถือถ่ายคลิปเนี่ย
อ่า เราไปถามให้อีกครั้งครับท่านผู้ชมครับ หลวงพี่รูปนี้ชื่อพระกรศักดิ์ถนอมเงินนะครับเป็นพระลูกวัดวัดป่าศรัทธารวมที่นครราชสีมาขณะเกิดเหตุจ่าทหารคลั่งคนนี้เนี่ยมาจอดรถยิงอยู่พื้นที่หลังวัด เฉพาะจุดนี้เสียชีวิตเก้าศพ
ค่ะ
หลวงพี่บอกว่าตอนนั้นใช้มือถือบันทึกภาพเหตุการณ์อยู่นะฮะและ จ่าทหารคลั่งที่กราดยิงในวัดคนนี้เนี่ยขณะนั้นเนี่ยนะ ตอนแรกทีแรกยังไม่รู้ว่า จะมายิงหรือมันจะอะไรยังไงเนี่ย ทีแรกยังคิดว่ามายิงสกัดจับคนร้ายด้วยซ้ำ
อืม เพราะว่าเห็นว่าเป็นทหารไง
ไปไปมาเอามาไล่ยิงชาวบ้านนะ หลวงพี่ยืนหลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ มันเป็นต้นไม้ใหญ่
ค่ะ
นะ ห่างจากคนร้ายประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ซึ่งไม่ได้ไกลกันมากเลยนะ
ดูมุมสายตาเนี่ยเห็นไหมกล้องมือถือแทนสายตาของหลวงพี่เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
พอจังหวะที่มันไปหลวงพี่ก็เดินไปดูหน่อย
อืม
จังหวะมันมาก็ถอยฉากออกมา
ค่ะ
มีคำถามว่าโอ้โห แล้วมันเห็นไหม
นั่นน่ะสิ หลวงพี่ยืน คือยืนเด่นเป็นสง่าอยู่รูปเดียวตรงนั้นเลยอะ
หลวงพี่บอกว่าก่อนจะยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปคนร้ายหันมาเห็นนะ คนร้ายหันมาเห็นอาตมา ยืนจ้องหน้ากันอยู่ด้วย
สบตากันด้วย
อาตมามองไปคนร้ายมันก็มองมา พอคนร้ายมองมา อาตมาก็มองค้างอยู่ แต่ไม่รู้ทำไมคนร้ายมันไม่ยิงอาตมา
อืม
ก่อนที่คนร้ายจะไปหยิบอาวุธปืนที่วางไว้ตามจุดต่างๆแล้วกราดยิงผู้คนที่ผ่านไปมา
ค่ะ
ทั้งรถยนต์ทั้งจักรยานยนต์ อย่างฟอร์จูเนอร์นี่โดนสี่ศพ
ค่ะ
หลวงพี่บอกว่าฟอร์จูเนอร์คันที่ขับมาเนี่ยพยายามร้องและร้องเตือนและบอกคนในรถฟอร์จูเนอร์ว่าอย่าขับไปอย่าขับไปมีคนร้ายอยู่ แต่คนขับอาจจะไม่ได้ยิน
คือเอาจริงๆเวลาเสียงคนตะโกนอยู่นอกรถกับคนที่อยู่ในรถอ่ะไหนจะเสียงเครื่องยนต์เสียงแอร์บางทีมันอาจจะได้ยินเป็นเสียงแต่อาจจะไม่ได้ยินเป็นคำ
อืม ครับ ใช่ หรือก็อาจจะเปิดวิทยุอะไรอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เอาเป็นว่า
ใช่ค่ะ
หลวงพี่ท่านพยายามบอกแล้วแต่คนขับ เขาก็ไม่ได้หยุดรถณขณะนั้นก็ขับไปต่อก็เลยไม่ทันการ
ค่ะ
คนร้ายก็ยิงใส่ฟอร์จูเนอร์คันนั้นเสียชีวิตไปสี่ศพ
ค่ะ
เราเราเราได้บอกรถฟอร์จูเนอร์ไหมครับว่า
บอกแล้วครับเขาได้ยินเสียงแล้วครับ แต่เขาขับไปตอนนี้เขาไปเห็นเอง เขาเริ่มเหยียบเบรกเขาเหยียบเบรกพอคนนี้รู้ว่าเบรกเบรกใช่ไหมครับเขาหันยิงเลย เขายิงไปที่คนขับก่อนเลย ก็ลูกกระสุนก็ผ่านผมไปเนี้ย พอผมวิ่งตามรถใช่ไหมครับ พอผมรู้ว่า เกือบโดนผมผมก็เลยเข้ามาคืน ตอนนี้ผมก็แอบละ
ครับ
ผมแอบหลังเสาเนี่ยผมก็ดูอยู่เขาจะยิงผมไหมเขาก็ไม่ยิงนะ
นี่ฮะ หลวงพี่บอกว่าตอนแรกยังคิดว่าเอ๊ะคนเสียสติคนบ้าหรือเปล่านะกราดยิงมั่วไปหมดเด็กนักเรียนที่ขี่รถผ่านยังยิงอ่ะนะยิงเขาแล้วยังเดินตามไปยิงซ้ำอีกจนเขาตายเนี่ยนะ
ค่ะ
ตอนหลังก็เพิ่งมาทราบข่าวว่าอ๋อจ่าทหารคลั่ง อ่าส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยยืนยันว่า เห็นแน่นอนมองจ้องตากันเลย อาตมามองไปมันก็มองอาตมากลับมา
คือตาสบตากันแบบนี้เลยอะค่ะ
ขณะลงมือกราดยิงคนอื่นก็ถ่ายคลิปอยู่มันก็มองมา
อืม
แต่โชคดีมันไม่ยิงใส่ ไม่หันกระบอกปืนมาทางพระ
ค่ะ
อ่าซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะ
อืม ค่ะ
เนี่ยฮะ